บ วันนี้นายกระเทนจะไปไหนครับ
จับปลา
ไปเลย ลุยเลยครับ
หาปูด้วยนะ
ไปหาปูด้วยเหรอครับ เอาไปฝากใครครับ
เอาไปกิน
เอาไปจินเลย โอ้โห นี่ที่เป็นทุ่งนาของพวกเราเองนะ
เอาไปกิน
โอ้โห อันไหน นี่ อันนี้ก็นา อันนี้ก็นาพี่บุ้งนะ ตรงนี้นาพี่บุ้ง
นี่อะพี่พวกนี้ตรงนี้ลาเรา
ใช่ นาเราอยู่ตรงโน้นลูก
ไกลมาก
โอ้ ขุยจี้ล่อเยอะจังเลย แล้วเรามาขุดจี้ล่อกันดีกว่า เดี๋ยวเราจะไปดูปลากันนะ มีไหมนะ อยู่ตรงไหนนะ โอ้โอ้โอ้เทนลุยเลย พี่นายลุย
วิ่งสิลูก
<laughs> พี่นายขี้กลัว มาลูกมา เดินมา เดินตามหลังแม่มา